เขาจะทนได้ไหมหากว่าคุณมีใครคนอื่น ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ The Hermit พลังงานของคนราศีกัน The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนราศีกันนะคะที่ขึ้นมา เป็นจริงเป็นจัง เอาจริงเอาจัง เป็นคนที่มีเหตุผล นิ่งๆเงียบๆ ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ เก็บตัวนะคะ เป็นคนที่เก่งพอตัว เป็นคนที่ทำอะไรจะต้องวางแผนคิดถึงผลในระยะยาวสิ่งที่จะตามมานะคะ มีความนิ่งมากๆ คนที่ไม่รู้จักคนที่ไม่คุ้นเคยอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนที่หยิ่งมากๆคนหนึ่ง แล้วก็มีความดุด้วย ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้สักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมกับอะไรง่ายๆ มีความเข้มแข็ง มีหัวใจที่เด็ดเดี่ยว มีหัวใจที่เข้มแข็งมากๆในพลังงานของคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณอยากรู้ใจเขา เขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้หน่อย สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลมนะคะ เป็นคนที่ช่างพูด ช่างคุย ช่างเจรจา ชอบเข้าสังคม รู้จักคนเยอะ เฮฮาปาร์ตี้นะคะ ขยันด้วย อดทนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยคนหนึ่ง คุณเป็นคนที่ไม่เปิดรับใคร เป็นคนนิ่ง เป็นคนเงียบ เป็นคนที่มีเหตุผล มีบุคลิก มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ คนไม่รู้จักไม่คุ้นเคย ไม่กล้าที่จะทักสักเท่าไหร่ มีความเกรงใจ บางคนก็มีความเกรงกลัว แต่เขาจะเป็นคนที่เฮไหนเฮกันนะคะ รู้จักคนเยอะ อารมณ์ดีนะคะ ชอบเข้าสังคม ชอบสร้าง Network Connection แล้วก็ทำอะไรเพื่อความมั่นคงด้วย พลังงานของเขา แปดเหรียญกับเจ็ดเหรียญนะคะ ทำอะไรเดิมๆซ้ำๆ แต่ว่าให้ตัวเองมีความมั่นคง มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น เก่งมากขึ้นในเรื่องเดิมๆนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหากว่าคบกันอยู่ คุณเป็นคนที่จริงจัง คุณอยากได้สถานะที่จริงจัง คุณพร้อมที่จะหยุดกับเขา แต่ตัวเขาเหมือนยังไม่พร้อมนะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจ รอคอยสถานการณ์ รอคอยเวลาอีกหน่อย เรามาดูกันว่า แล้วหากว่าคุณมีใครคนอื่น เขาจะทนได้ไหมนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาคุณพร้อมที่จะชัดเจน แต่ตัวเขาเหมือนยังไม่พร้อม แล้วหากว่าวันหนึ่งคุณมีใครคนอื่น เขาจะทน เขาจะทนได้ไหม หรือว่าเขาจะยอมไหมนั่นเองนะคะ คิงถือเหรียญนะคะ The High Priestess นะคะ คิงถือถ้วยนะคะ อะไรที่ทำไม่ได้ก่อนหน้านี้นะคะ อะไรที่จะต้องรอความชัวร์ รอความแน่นอน รอความแน่ใจนะคะ จะเริ่มรอไม่ไหว จะเริ่มฟุ้งซ่านหวั่นไหวคิดมากนะคะ มีความลังเลในหัวใจแล้วก็พร้อมที่จะหยุดแล้วนะคะ พร้อมที่จะลงหลักปักฐานดูแลอยู่เคียงข้างเลยนั่นเองนะคะ The Empress นะคะ เหมือนเป็นตัวเร่งเลยนะคะว่า ไม่ชัดเจนใช่ไหม แต่หากว่าคุณมีใครคนอื่น คนคนนี้พร้อมกระโจนแล้วก็ตามไล่ล่าคุณเลยนั่นเอง พร้อมที่จะผูกมัดคุณเลยนะคะ เป็นคนรัก เป็นหนึ่งเดียวในหัวใจ มีสถานะที่ชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็สามดาบนะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจนะคะ ความผิดหวังนะคะ ทนไม่ได้แน่นอน เขาไม่สามารถจะทนรับอารมณ์นี้ได้ ความเจ็บปวดความเสียใจนี้ได้ หากว่าคุณมีใครคนอื่น เขาจะทนได้ไหมนะคะ เขาทนไม่ได้แน่นอน แล้วเขาก็จะทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับในตอนนี้ด้วยนะคะ หากตอนนี้ไม่ชัดเจน เขาก็จะกลับกลายเป็นคนที่ชัดเจน คนที่วิ่งไล่ตามคุณ คนที่ยัดเยียดหรือว่าร้องขอความชัดเจนจากคุณนั่นเอง พร้อมหยุด พร้อมดูแลนะคะ พร้อมรัก พร้อมจะชัดเจน ทำทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นคนที่ทำตัวไม่ถูก ทำตัวไม่เป็นเลยนั่นเอง ก่อนหน้านี้คิดว่าคุณเป็นของตายก็ได้นะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณเป็นคนนิ่งๆนะคะ ดูเหมือนไม่เปิดโอกาสให้ใครนะคะ แต่ตัวเขายังคงลันลาอยู่ แต่พอวันหนึ่งที่คุณจะมีใครคนอื่น คนที่ลันลาอยู่นั่นเอง ที่กลับกลายเป็นคนที่อยู่ไม่เป็น แล้วก็อยู่เฉยไม่ได้นะคะ